กับข้าวเช้านี่ก็ยังเป็นหน้าที่ของอิตาเวทคือเก่าจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งอิตาเวทแล้วโยนไข่เฮาไปเบิ่งกุ้งของอิตาเวทก่อนจ้ามื้อนี้เราบอกว่ากุ้งมามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆทั้งนั้นเลยเรากำลังโพสต์กุ้งขายอยู่เพราะว่ากุ้งตอนนี้มางามๆจ้าและราคาถูกนำกุ้งมันก็มีช่วงราคาขึ้นๆลงๆคือช่วงนี้ราคากุ้งก็สิลงจ้าพอใกล้สิฮอดปีใหม่ราคากุ้งก็สิสูงปี๊ดเลยบ่ว่าสิขึ้นหรือว่าสิลงคนก็นิยมกินคือเก่าจ้ามื้อนี้ยายวิก็ลืมไปว่าเป็นวันพระก็เลยได้หมูมานิดนึงคันเป็นวันพระบ่ว่าสิเป็นพระน้อยหรือพระใหญ่แถวบ้านยายวิเพิ่นสิบ่เอ็ดเนื้อจ้าบ่ว่าสิเป็นเนื้อหยังเพิ่นก็สิบ่เอ็ดทั้งนั้นเลยตู้ของยายวิก็สิเป็นแปลนๆจักหน่อยเนาะบ่มีหยังขายเลยจ้ามื้อนี้ปกติถ้าเป็นวันพระเนาะยายวิก็สิซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้หลายแน่จักหน่อยยายวิลืมจ้าว่ามื้อนี้เป็นวันพระก็เลยได้หมูมานิดเดียวป้ามาเบิ่งอีตาเวทว่ามื้อนี้เราเอ็ดอีหยังปันกินเนาะวันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารง่ายๆอีหยังล่ะง่ายๆแล้วว่าเราสิเอ็ดไข่เจียวปันกินจ้าไข่เจียวใส่กุ้งแล้วก็ใส่ใบชะอมน้ำนิดนึงแล้วก็สิมีปลาทูทอดแล้วก็น้ำพริกกะปิซ้ำนี่ก็ยังบ่พอได้เรายังมีแถมอีกหนึ่งเมนูนำเมนูนั้นก็คือต้มยำปลานิ่นจ้ะทุกคนพอดีเห็นใบมะขามอ่อนเนาะมันกำลังป่งอะนะงามงามอยู่ข้างเฮือนนั่นแหละเราก็เลยต้มยำปันยายวิกินจ้าถ้าแม่นสิเว้าอีหลีเนาะบ้านยายวิสิบ่ว่าว่าต้มยำเด้อจ้ะทุกคนบ้านยายวิก็สิเอิ้นว่าต้มส้มเนาะต้มส้มปลานิ่นใส่ใบมะขามอ่อนปาดไข่เจียวอิตาเวทก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บจ้ะทุกคนผู้นั้นลีลาเราก็บ่ธรรมดาได้เพิ่นถามว่าให้โซลีลาหรือบ่ยายวิก็บอกว่าเต็มที่เลยจ้าไข่ของเราก็เหลืองเหลืองเนาะน่ากินขนาดเลย เสร็จแล้วจ้าเมนูไข่ทอดต่อไปก็เป็นทอดปลาทูทอดปลาทูหรือว่าจี่ปลาทูนะอิตาเวทน้ำมันเจ้าคือบ่มีเราบอกว่าใส่นิดเดียวก็พอบ่ต้องใส่เลยก็ได้เนาะจี่เอาแบบสิแล้วมันแซ่บดีเอากันแล้วแต่เจ้ากันแล้วกันเนาะเพราะว่าเจ้าเป็นคนเอ็ดให้ค่อยกินไข่เจียวก็เป็นอันว่าทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูต่อไปก็คือตำแจ่วกะปิตำแจ่วกะปินั่นก็เป็นฝีมือของยายวิจ้าบ่แม่นของอิตาเวทเด้อมีตำแจ่วกะปินี่แหละที่อิตาเวทเราบ่ค่อยมักถ้ามีเมนูตำแจ่วกะปิเราก็สิบอกว่าอ้วนๆตำโลดเด้ออีกอย่างนึงเนาะยายวิมักกินตำแจ่วกะปินำเนาะยายวิก็เลยต้องตำเองส่วนอิตาเวทนั้นเราบ่ค่อยมักปานใดกับข้าวของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนมาเด้อจ้าทุกคนมากินนำกันพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บขนาด
อ่าปลาทูคือมินิใช่ปะอนุบาลเนาะอืมเข้ากันดีจริงๆเลย มาเด้อข้าวนำกัน อืม
นั่นนั่น
อืม
เอส ซี วี อยู่เครียดหยังก็บ่ฮู้ตื่นขึ้นมาเครียดรถ ให้กินข้าวก็บ่กิน
อืมต้มปลาใส่อืมต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อน
เครียด แซ่บบ่
อืมเลยลองคอ
อื้อหือ
เนี่ยนี่ดอกข่า ดอกข่าไอ้น้องเคยกินเนาะมันมันมีหน่อมันแล้วก็มีหัวข่าเนาะไอ้นี่มันมีหน่อมันอันนี้เออมีดอกมัน แก้มน้ำพริกเข้ากันฮะอืม อืมอืมหอมอ่ะหอมข้าวหลัง
หายงอนละหายงอนหรือยัง <laughs> ยิ้มหวานงั้นอ่ะ <laughs> หายงอนแล้วนะ โอ้ กลัวไม่ได้กินข้าวเลยหายหายงอนเลย อ่ะ กินเองด้วย <coughs> น้องเฟือง หรือว่าน้องไอรินเนาะเพิ่นสิมีซื้ออยู่สองซื้อก็คือ น้องไอริน แล้วก็น้องเฟือง
มีมีหมูเด้งด้วย
เออ มีหมูเด้งด้วย เพิ่นอ่ามาอยู่นำจ้ะทุกคน กินข้าวเก่งๆเพิ่นสิซอยเหลือตัวเองทั้งนั้นเลย กินข้าวนี่เพิ่นบ่ให้ป้อนจ้ะเพิ่นกินเอง ทุกอย่างเขาจะทำเอง เพราะเขาชอบทำเอง อันนี้ก็เหมือนกันนี่
อืมชอบทำเองเหมือนกัน
ชอบทำเอง <laughs> อันนี้
ไม่ใครทำให้
เออไม่ให้ใครทำให้ อือหือ
แล้วก็นั่นแหละ
อืม
กินข้าว กินข้าวแต่เช้าเลยจ้ะวันนี้